สวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่แก๊งเอิร์ธ V2 เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแก๊งเอิร์ธ V2 ให้ด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กับเกม FC Online นะครับผมมีการอัปเดตใหม่ล่าสุดวันที่ 11 ธันวานะครับผมเพราะว่ามีไอดอลมาด้วยก็คือ พี่ป๋องกำพลนะพี่กระป๋องแป๋ง นี่นะครับผมพี่ป๋องครับผมและกิจกรรมเขาเรียกกิจกรรมสะสมการ์ดพ่อป๋อง โอ้โหไปดูเขาดิโคตรอวยเลยวิธีรับการ์ดนะครับผมก็นี่นะรับฟรีป๋องลิงลมรับตรงนี้นะครับผมรับฟรีเลยนะ ยังไงป๋องลิงลมเดี๋ยวมึงเจอลิงแจ็คเจี๊ยก่อนรับไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวขอมาเปิดการ์ดที่มา reaction ของพี่ป๋องเปิดตัวมาจะเป็นยังไงครับผมไปเลยนะครับผมพี่ป๋องไปกระป๋องแป๋งครับผมเอ้าไม่มีไฟไม่ได้ขึ้นไฟแบบอย่างนั้นหรอวะก็ประมาณนี้นะ124นะ อ่ะบวก8นี่นะผมพี่ป๋องนะผมเข้ามา full team 8นะโอ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย55โอ้โหสูง66เตี้ยอย่างหมา โอ้ยดูดิ ค่าพลังที่โดดเด่นยิงโค้งนะนี่เหมือนแบบว่ายิงโค้งแม่น้ำเจ้าข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะการเปิดบอลโอ้โหหลักๆเขาเลยนะยิงไกลยิงโหดนะเข้าปะทะบอลอย่างโหดโอ้โห ก็จะเป็นปี GRU นะผม Greatest runner-up เป็นนักเตะที่ไม่เคยได้เป็นแชมป์นะแล้วว่าเป็นนักเตะค้ารวบรวมนักเตะที่เป็นรองแชมป์ในทัวร์นาเมนต์ระดับโลกแต่ยังคงเปลี่ยนไปด้วยทักษะความสามารถและความมุ่งมั่นน่าจดจำนะก็คือพวกเขาเนี่ยแหละ GRU Greatest runner-up ถามว่าตัวท็อปตอนนี้ก็คือจะเป็นคริสเตียโนโรนัลโดนะครับผมเอาอีกแล้วที่ CR7 นะครับผมก็แบบว่าจ่องๆกันไปนะครับผมตอนนี้ CR7 ดักกันโอ้โหสุลต่านท่านไหนเนี่ยดักบวก8ถ้าบวก8นะ150โคตรทอง150โคตรทองเลยนะกระโดดโคตรทองปีนี้น่าจะหม่งบอลเก่งนะครับผมนะก็มีหลุยส์โซเลสด้วยนะผมเมสซี่นะครับผมเจลาแล้วก็ซีดานนะแล้วก็ฟานไดฟานได <coughs> อันนี้น่าสนใจนะน่าสนใจนี่มาผมไม่ว่าไม่น่าเล่นแต่ลูนี่น่าเล่นนะ full team ก็น่าจะโหดน่าดูนะครับผมเนี่ยวิ่งจะ131เลยถือว่าดีนะกาเลตเบลโอ้โหกาเลตเบลน่าจับมากเลยอะกาเลตเบลน่าจับนะวิ่งเกือบทองอะถ้า full team อ่ะทองจริงด้วยแต่งอีกนึงทองแล้วโอเคนะผมก็หลักๆก็ประมาณนี้นะผมเนาะ GRU นะผมสำหรับคาร์ดนี้นะ patch นี้มีตอนนี้การ์ดมายังมาแล้วนะครับผมการ์ดมาแล้วนะใครอยากดูก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ พูดถึงการอัปเดตต่อไปนะผมก็จะเป็นเขาเรียกว่าการ์ดไอคอน TM นะเปลี่ยนเป็นไอคอน key นะครับผมซึ่งเมื่อก่อนจะเป็นเขาเรียกว่าแลกบวก5นะผมเป็นไอคอน TM ที่ไม่สามารถแลกเปลี่ยนได้แต่ปัจจุบันนี้ patch นี้คือสามารถแลกเป็นแลกเปลี่ยนได้เลยนะครับผมซึ่ง มันต้องมีขั้นตอนนะผมขั้นตอนก็คือสะสม key ก็คือตัวนี้ตัวลูกกุญแจนะไอคอน TM key นะผมก็จะมีลำดับเลยก็คือ 15 อ่ะ15 16 17อ่ะผมพูดถึงแค่ 18 พอ 19 พอ เพราะว่าแค่นี้ก็หาแทบลำบากแล้ว ก็คือ 1 ค่าพลังเริ่มต้น 115 จะแลกได้แค่ 5 key ตามลำดับนะ 16 ก็จะเป็น 8 key แล้วก็ไปเรื่อย 10 key ก็ดูกันไปนะครับผม 18 ก็จะเป็น 118 ก็จะเป็น 20 key นะครับผมก็คือ 20 key จะมีนักเตะอะไรมั่งไปดูนะ ตอนนี้ก็ขั้นต่ำก็มีหลุยส์ฟิโก้กาก้าอะไรอย่างนี้ต่างๆ ก็คือค่อนข้างที่จะโคตรแพงนะครับผมไปด้านแพงมากเลยนะครับค่าระเบลลดราคา พอแลก key เสร็จแล้วมันจะมี 2 อย่างนะอันนี้จะเป็นแบบว่าแลกเงินไอคอน TM coin ไอ coin น่าจะนี้นะไอคนที่แบบว่ามี coin เหลือก็คือเขาเรียกการ์ดแล้วกันนะ สามารถแลกเป็นเงินได้นะครับผมนะผมลองแลกให้ดูนะนี่มีทั้งหมด 55 เหรียญนะครับผมเพิ่มไปเลย 55 เหรียญนะตอนนี้ดำเนินการแลกก็คือแบบว่าจะได้เป็นเงินนะครับผมแลกให้ดูแล้วก็ได้เรียกการ์ดสุ่มเงินนะครับผม 500M ถึง 5,000M ก็รู้ๆอยู่นะครับผมว่าถ้ามันกำไรมันก็จะได้แบบว่าดีอ่ะก็ไปที่หน้า Shop User นะครับผมนี่ก็จะมี icon box นะครับผมไอคอน TM box พวกนี้นะครับผม The Moment นะจะมีตั้งแต่5 key ก็คือ 5 กุญแจนะก็อันนี้จะได้เงินล้วนๆนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะได้แบบว่า 20 key มาสุ่มนะครับผมมีโอกาสได้ไอคอน The Moment Pack นะครับผมพอ 50 key มาแหมไอคอนสุ่มแล้วมันเป็นกล่องสุ่มนะครับผมและอันนี้ 300 key มีโอกาสคัดนักเตะไอคอน The Moment ได้ 50 คนนะแล้วก็หรือเงิน 1,000 ล้านล้านนะ1,000 1ล้านล้านกันนะครับผมก็ถือว่าเอาโหดเอาเรื่องอยู่นะ สำหรับ icon box นี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะกดติดตามไว้ด้วยนะครับเอาขั้นตอนการแรกก็เอาไอคอนที่เป็นเรียกว่าค่าพลังที่ใกล้เคียงไปแลกนะครับผมก็ลองชั่งน้ำหนักดูว่าอันไหนขาดทุนหรือไม่ขาดทุนนะครับผมก็บางคนอยากได้ไอคอน The Moment ก็ซื้อเก็บตังค์อีกนิดนึงซื้อดีกว่านะครับผมนะแต่ใครแบบอยากสุ่มดวงสุ่มไม่กี่กุญแจก็แล้วแต่นะครับผมแต่ผมไม่เอาแล้ว <laughs> ผมไม่น่าสุ่มผมเก็บตังค์ซื้อด้วยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพจ GangEarthV2 ด้วยนะครับผมจะ 500 subscribe แล้วนะ ขอกดหน่อยนะกดติดตามหน่อยนะโอเคครับขอบคุณมากครับ